ก่อนจะมาเจอผลิตภัณฑ์ umi umi เจลซองสีเขียว ก็มีอาการเป็นต่อมหมวกไตอักเสบเรื้อรังค่ะ แล้วก็ค่าความดันสูง ไปวัดกี่ครั้งก็ร้อยเก้าสิบทุกครั้งเลย ไม่เคยลงเลยค่ะ แล้วก็ค่าไขมันสูงเจ็ดร้อยกว่า จนคุณหมอตกใจเลย ก็วิธีการรักษาก็ไปรับยาจากคุณหมอมามาทานประจำค่ะ เวลาหมอนัด คุณหมอก็จัดยาให้กินตามตามไขมันที่สูง มาปวดใจตานตัดสินใจทาน umi เจลสีเขียว ประมาณสักสิบห้าวันก็รู้ผลเลยว่าดีค่ะดี จากที่เราไม่มีเรี่ยวแรงเราก็มีเรี่ยวแรงมีมีพลังมีพลังในการทำงาน สามารถทำงานบ้านได้แปดเดือนแล้วค่ะแปดเดือนแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในระดับไขมันสองร้อยแล้ว จากเจ็ดร้อยกว่า ก็รู้สึกว่าภูมิใจค่ะที่ได้มาเจอ umi กินแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายเราปึงปลังกระจ้ำกระจวย ร่างกายเราไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยล้าตอนที่ว่าไม่ได้เจอ umi ด้านปัญหาสุขภาพก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วตอนนี้จากที่ว่าร่างกายเราไม่มีแรงเลยทำอะไรก็ไม่ได้ป่วยป่วยนอนป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อย อยากอยากจะทานต่อค่ะ เพราะว่าดีจริงค่ะ ก็ขอขอบคุณ umi